สวัสดีค่ะ มาทำไส้อั่วกันนะคะ ไส้อั่วต่างแดนแสนจะอร่อยนะคะ อันนี้ตำตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ขมิ้น หัวกระเทียม หัวข่า กระเทียมข่า ขมิ้น ใส่ขมิ้นสดนะคะ เราไม่มีขมิ้นผง ตำให้ละเอียดนิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วเครื่องปรุงมันก็จะมี อันนี้ก็จะมีพริกแดงหน่อยนึงนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ใบมะกรูด หัวหอมค่ะ กะปิ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไร แล้วก็หมูบดค่ะ หมูบด อันนี้หมูเป็นมันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมันไม่ต้องใส่อะไรอ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ มันหมู แต่นี้ชอบให้มันไอ้นี่นิดนึง ถ้าเราใช้แต่เนื้อบดมันจะแห้งค่ะ เวลาเราย่างมันจะแห้ง เนื้อบด500 กรัมค่ะ แล้วมันหมูก็ ถ้าใครชอบมันก็ใส่400 กรัม 300 กรัมก็ได้ <coughs> อุ๊ยขอโทษค่ะ ฉุนพริก ไม่ต้องละเอียดมา <coughs> หยาบๆก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากไม่ใช้พริก อันนี้เราก็ใช้พริกสำเร็จก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตำนาน ฉุนพริกค่ะทุกคน โทษที อุ้ย เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ เป็นไส้ค่ะ ไส้คอลลาเจน ตัดออกแล้วก็ไปแช่น้ำนะคะ ใช้ไส้เทียม ประมาณนี้ก็น่าจะได้ค่ะ ใบมะกรูดเราไม่ต้องตำค่ะ เราจะใส่เลยก็ได้ ตำหัวหอมหน่อยค่ะ ตำหอม ตำกระเทียม หัวข่า ขมิ้น อันนี้ก็จะใส่พริกไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะผสม อันนี้ยายกินเผ็ดค่ะ จะผสมพริกแกงไปหน่อยนึง อันนี้ถ้าเราผสมเสร็จแล้วเราก็ไป นาบกระทะดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ารสชาติมันโอเคไหม แล้วเราค่อยยัดค่ะ ค่อยยัดไส้ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรุงอีกค่ะ เอาไปนาบกระทะแล้วมาชิมดูว่ารสชาติมันโอเคไหม ง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน อยู่ต่างแดนค่ะ อันไหนทำได้เราก็ทำไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเราซื้อเขาก็แพงค่ะ บางทีไม่ถูกปากเรา ทำเอง อ๋อ อีกอันนึงค่ะ ลืมไปแล้วก็ รากผักชีค่ะ รากผักชี ถ้าไม่มีรากผักชีเราก็หั่นใบมันก็ได้ค่ะ ใบหอมใบผักชี มาคลุกเคล้าแล้วเราก็ เสร็จค่ะ อันนี้ก็ปรุงปกติค่ะ ชูรสรสดี นิดหน่อย ชิมดูค่ะ ถ้าจะให้ไอ้นี่เราก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงก็ได้ นิดหน่อย น้ำตาลนิดนึง อันนี้ได้ที่แล้วเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะกะปิประมาณช้อนชาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ หมู500 กรัมนะคะ ตำให้แหลกนิดนึง สูตรไม่ตายตัวค่ะทุกคน ชอบเผ็ดชอบหวานก็ได้เลย แต่นี่ยายใส่พริกแห้งไป 6-7 เม็ดค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่พริกแกงลงไปหน่อยนึง สักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ ให้สีสันมันได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องแหลกมากก็ได้ อาจจะ ยุ่งยากไปนิดนึง เนี่ยค่ะ เราก็ผสมไปเลยนะคะ ผสมไปในนี้เลย แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เราก็จะมาผสม เดี๋ยวจะเติม หอมผักชีไปสุดท้ายนะคะ คือเรา คลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็จะเติมหอมผักชีไป สุดท้าย มันจะได้ไม่เละ น้ำตาล นี่ค่ะน้ำตาลประมาณนี้ ชอบหวานก็ใส่หวานนิดนึงก็ได้ค่ะไม่เป็นไร ให้มันกลมกล่อม ใช้วิธีกะเอาเลยค่ะ กะอย่างเดียวค่ะชูรส ประมาณนี้ค่ะ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก นี่แหละค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราค่อยมายัดกันอีกทีนึง ยัดเสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งให้มันสุกเราก็เก็บใส่ฟรีซไปกินได้นาน แต่ถ้าเราทำน้อยๆเราจะย่างกินเลยก็ได้ค่ะเราไม่ต้องใส่ฟรีซเราก็ไม่ต้องนึ่งค่ะ แต่ถ้าเราจะใส่ฟรีซไปกินนานๆเราก็นึ่งหน่อยนึง อันนี้มันหมูนี่ก็เป็นมันหมูแข็งนะคะ ก็หอมแล้วนะคะเนี่ย รสดีน้ำมันหอยก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบ กลิ่นหอมแล้วค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวยัดเสร็จจะมาให้ดูอีกทีนะคะ อีกตอนนี้ก็คือแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเติมหอมกับผักชีไปนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ให้เสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกที ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ